เริ่มไปทำผลิตแบรนด์ของตนเองได้ เริ่มตั้งแต่ประมาณ1,000 ชิ้นขึ้นไป ก็สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าของเราได้นะครับ ของเราผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานนะครับ ให้ลูกค้าวางใจว่าได้สินค้ามาตรฐานนะครับ ทางโรงงานหรือว่าทางบริษัทของเรานี่มีที่ปรึกษาด้านการตลาดขอให้ลูกค้าเข้ามาคุยกับเรา เราก็จะผลิตสินค้าให้กับลูกค้าได้นะครับ มีการให้คำแนะนำเรื่องด้านการตลาด หรือวางแผนในการผลิตได้นะครับ มีบริการรับออกแบบนะครับแพคเกจจิ้งนะครับ ครบวงจรนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจต้องการให้เรามาผลิตติดต่อเราได้นะครับ บริษัทสยามโกอินเตอร์ฟู้ดนะครับ หรือว่าติดต่อคุณไพโรจน์โดยตรงคือผม หมายเลขโทรศัพท์ 0866070494 ขอบคุณครับ